สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Cat 320 Next Generation นะฮะ เป็นโฉมก่อน 2020 นะครับ เป็นสติกเกอร์ Cat แบบ Original แบบนี้ดูเท่ฮะ สวยดุดันดี มันดูเป็น Cat ดีนะ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมว่าเป็นงั้น ฟังจากเสียงนี่โหมด power แน่นอนนะ รอบเครื่องมันเดินต่อเนื่องถ้าเกิดเป็นโหมด smart ก็จะมี อืออืออือบ้างรอบเครื่องจะ กราฟจะขึ้นขึ้นลงลงฮะ เรื่องกำลังนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม เหลือกินเหลือใช้ เลื่อน <laughs> ปริมาณดินนี่อุ่นใจได้ครับมีตัวชั่งน้ำหนัก ไม่ต้องมาลุ้นเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ เอ๊หนักเกินไปหรือเปล่าว่ากูแบกหรือเปล่าว่า เป๊ะๆเดี๋ยวนี้ฮะ พ่วงแม่ลูกเลยนะฮะ จับตัวลูกต่อเลย ด้านหลังก็เป็น Victor 380 เลยนะฮะ วิ่งสองคันกำลังเหลือเฟือครับ แรงเหลือๆ สวยจริงๆฮะ แรกๆแคทดูมาโอ้ดูตูดใหญ่ดูเธอถ้าพอเราดูไปนานเข้านานเข้ามันชินตาฮะ เป็นว่าสวยไปเลยชอบไปเลยเนี่ย ไปจอดกับรุ่นเก่าๆ <laughs> รุ่นเก่าดูเหมือนเล็กไปเลย เขาใหญ่ก็มีประโยชน์ครับด้านหลังก็เรื่องของการระบายอากาศแล้วก็เรื่องการซ่อมบำรุงแล้วก็ มันทำให้ง่ายมันกว้างฮะ ระบายความร้อนได้ดีนะฮะกว้างๆโล่งๆ โอเค สวยจริงๆ แต่ช่างลอยไม่ได้กินแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้กินแล้วครับพูดไปงั้นแหละฮะจริงเราก็ ไม่อยากแบกกันอยู่แล้วครับ หมดยุคไปแล้วฮะงานแบก มีแต่เสียกับเสียระยะยาวนะฮะรถก็เสีย ยางก็เสียอะไรอะไรก็เสียหมดฮะ พอบวกลบคูณหารแล้วก็พอๆกันนะงานเที่ยว งานเหมา อันตรายฮะอันตรายด้วยงานแบกนะ เบรกก็ลำบากออกตัวก็ยากฮะ ปิมปิม หรือยังเรียบร้อย มาดู38 38 วิกเตอร์38มุมนี้ห่างไปหน่อย ลองซูมดูสิ โอ้โห ดูดีฮะดูดี สั่น เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงแข่งฮะ จังหวะเมื่อกี้แบ็คโฮเติมน้ำมันนะฮะ รถรอปากบ่อเพียบเลย เอ๊หรือว่าเราไปอยู่มุมนู้นดี มันชันเหมือนกันนะครับเนี่ยดูกำลังรถพ่วงแต่ละคันดีกว่า เดี๋ยวรอตักโฟกัสเต็มก่อน เอาละเริ่มแข็งแล้วฮะเริ่มแข็งแล้ว Next Generation นี่ของ Cat ตัวนี้นี่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะครับ สำหรับรถแบ็คโฮนะฮะ เร็วแรงนะฮะประหยัดน้ำมัน ดูความคล่องตัวครับไม่เบาเลยนะฮะ 38หนักแน่น คนขับแบ็คโฮฝีมือครับ ดูการทำ slope สระเขานี่เนียนกริบเลยนะ ไอ้กูลไอ้กูล ฝั่งนี้นี่ค่อนข้างแข็งแล้วนะครับ ไม่ขนามือ บุ้งกีรุ่นใหม่นะเรียวนะฮะก้นลึกหน้าแคบนะฮะ มันเราเจาะแข็งได้ดีขึ้นนะไม่ต้าน ปุ่มที่ต้านดินมันน้อยลง นี่ 360นะสุดหล่อมาต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮะไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวดู38ขึ้น โอเคมาดูกันขึ้นบ่อบ้างนะฮะ วิกเตอร์380กับน้ำหนัก47ตันประมาณฮะ เชื่อว่าแบ็คโฮคงชั่งมาแล้วฮะแม่ลูกสองคาน เกียร์ crawler ฮะเกียร์คลาน กำลังเหลือๆครับผม มีหักปลายบ่อนิดหน่อย ไม่นิดละเกือบสุดเลยล่ะ สาวกันเกือบสุด เหลือๆฮะกำลัง38ฮะเหลือๆเผลอๆเกียร์หนึ่งก็ขึ้นได้ คันต่อไปก็ Q36 ฮะ อันนี้เป็น360นะ Isuzu F GXZ ดิไม่ใช่ FX GXZ ฮะหัวลาก360วันนี้เกาะ semi มานะ semi dump สุดหล่อประจำทีมงานเซฟบัตนะฮะทีมงานคุณภาพ ต้องยอมจริงครับทีมงานนี้รถสวยทุกคันฮะ อ้าวมีแท็กลอยมีลอย น้ำหนักหัวลาก semi ก็ใส่ได้ประมาณ45ตันนะรวมรถนะฮะ รวมรถรวมวัสดุรวมรถ ถ้าเป็นแม่ลูก แบบวิกเตอร์นะก็เมื่อกี้ก็จะได้อยู่47ตัน ถ้าเป็นพ่วงลูก3คานเหมือนของเราก็50ตัน500น้ำหนักรวมรถ วันนี้เทคโนโลยีก็มาช่วยเยอะฮะกับรถตักนะรถขุดเราก็ไม่ต้องพะวงระแวงฮะสำหรับคนขับ รถบรรทุกนะฮะ เวลาเราโดนจับขึ้นมานี่เราโทษใครไม่ได้ไปโทษแบ็คโฮอะไรไม่ได้นะฮะ แบ็คโฮใส่เยอะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกินจับผมทำไม ส่วนมากก็มีฮะคนอ้างประมาณนี้ ข้อหาคนขับคือจะโดนข้อหาที่โดนคือเราไม่ได้ตรวจสอบครับ หน้าที่ขับรถบรรทุกเราคือเราต้องตรวจสอบทุกครั้งฮะน้ำหนักรถก่อนออกจากบ่อก่อนขึ้นถนนหลวงนะฮะ ด้วยวิธีใดก็ตามแต่นะฮะ เราจะอ้างไม่ได้ฮะเพราะกฎหมายมันมีไว้อยู่ เข้าใจว่าแบคโฮตักเกินนะแต่มันก็ผิดที่เราไม่ได้ตรวจสอบไงฮะ แล้วเราก็ยังฝืนเอามาวิ่งบนถนนสาธารณะ เกินขึ้นมาก็โดนไปครับผม จับวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นศาลครับ เป็นคดีอาญานะฮะ ฟิล์มดำมันสวยจริงฮะแคทจะทำให้ดูรถดูดุดันขึ้นนะ เต็ม ปาดให้เรียบร้อยนะ เดินตามเลยได้มั้งเดินตามนะ อย่าเลยเดี๋ยวไม่ทัน ไปแล้วผมเสียเกียงครับผมเสียเกียงไปแล้วน้ำหนักรถนะอยู่ประมาณ45 ตันนะ ไม่เกินนี้ โอ้โหเหลือแลฮะเหลือแลครับผมเหลือแล โอ้โหมันแรงจริงฮะ หล่อด้วย นี่คันนี้ทีเด็ดคันนี้ทีเด็ดฮะรถเดียวก็จริงฮะ รถต้องกายนะสกายไรเดอร์สกายไดรเวอร์ เห็นได้ข่าวว่า ใส่กล่องคันเร่งอะไรมา เดี๋ยวดูขึ้นบ่อ ใส่ตามหนักนะปาดเรียบร้อยเดี๋ยวยัง เราก็รีบพากจังสกายไดรเวอร์ น้ำหนักรวมไม่เกิน25 ตันครับผมตัวเดียว10 ล้อ หูแทบแตก สับขาหมอได้โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว เข้าไปกดติดตามใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ